สวัสดีครับ ผมหัวหน้าศูนย์วิจัยอาจารย์ธนานะครับ จากทีมพระนครพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ วันนี้จะมาเสนอระบบรับจบการบำบัดน้ำเสีย การประหยัดพลังงาน และก็ไม่ใช้สารเคมีครับ ระบบภาพรวมของเรานะครับ เราสามารถบำบัดน้ำเสียได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วเราไปติดตั้งจริงแล้วที่วัดสลักเพชรเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ สามารถบำบัดน้ำเสียได้ตั้งแต่ ห้า คิว จนไปถึง ร้อย คิว หรือถ้าลูกค้าต้องการสามารถบำบัดได้ถึง ห้าร้อย คิว ครับ ไอเดียของเราก็คือเราจะใช้แบคทีเรียบำบัดน้ำเสียที่เจออยู่แล้วในแบคทีเรียการเกษตร แล้วเลี้ยงเขาให้มันโตยิ่งขึ้นครับ ด้วยการใช้พลาสติกรีไซเคิล จะขวดพลาสติก ตามกิจกรรมของวัดนะครับ เอามาบ่มเพาะให้เป็นบ้านของแบคทีเรีย ที่จะโตมากเพียงพอที่เขาจะบำบัดน้ำเสียได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วไอเดียก็คือเราจะใช้การหาแสงไม่ว่าจะเป็นจากแสงธรรมชาติ แสงอาทิตย์ หรือว่าแสงจากในอาคารตอนนี้ก็ได้นะครับ บูรณาการร่วมกันที่จะสามารถดึงพลังงานได้เยอะที่สุด เพื่อใช้ในการบำบัดน้ำเสีย แบคทีเรียพวกนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนปั๊มปั๊มธรรมชาติ แล้วก็เครื่องฟอกสารเคมีในเวลาเดียวกัน เพื่อบำบัดน้ำเสียเพื่อให้ธรรมชาติเยียวยาตัวเองครับผม แล้วเพื่อให้ระบบนี้ฉลาดยิ่งขึ้น มันก็จะมีระบบการหาแสงอัตโนมัติ การคัดกรองสีอัตโนมัติ เลือกสเปกตรัมแสงอัตโนมัติ การเค้นระบบเค้นอากาศอัตโนมัติ ในกรณีที่ระบบบำบัดน้ำเสียด้วยแสงไม่พอ เขาก็จะ hybridize ระบบหรือทำการผสมผสานกัน ระหว่างการใช้ปั๊มกับแสงเพื่อเพิ่มความเร็ว และก็พลังงาน เพื่อให้จุดกึ่งกลางว่า ในบริบทไหนลูกค้าอยากจะได้ยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราได้บูรณาการการใช้สมองของระบบนี้ด้วย เอ ไอ เราจะสามารถวัด พลังงานแสงในตึกนี้ก็ได้ในนี้ครับในไบเทคบางนาของเรา มีแสงอยู่อยู่ที่จุดตกกระทบ ห้าร้อยห้าสิบ ลักซ์นะครับ มีอุณหภูมิ มีอุณหภูมิอยู่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส จากข้อมูลสองตัวนี้ผมรู้แล้วว่าห้องนี้อาคารนี้กินพลังงานเท่าไหร่ นะครับ บูรณาการร่วมกันครับ ถ้าเราดึงพลังงานแสงมาส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะใช้เลี้ยงระบบด้วยกระบวนการของผม เราจะสามารถเลี้ยงระบบได้เกินมาตรฐานนะครับผม และเราบูรณาการร่วมกัน ทั้งนี้ระบบนี้ก็จะสามารถขยายผลไปในทั้งองค์การรัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชนใน sector ทั้งโรงพยาบาล กองทัพ กรมราชทัณฑ์ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่ต้องการประหยัดพลังงาน และลดการใช้สารเคมี พร้อมทั้งการเฝ้าระวังติดตามผลการใช้น้ำเสีย แบบยั่งยืนอย่างแท้จริงร่วมกันครับผม ขอบคุณครับ พอได้ไหมครับ